คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เช่นเคยครับ ผมเข้ามาที่โหมดเกมยิงปลาครับ แล้วก็มาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ แล้วก็เข้ามาก็จะเจอประมงศึกนะครับ หรือ Fishing War ตรงนี้นะครับ เรามี 3 ห้องให้เข้าไปเล่นนะครับ กระสุนต่อ 1 นัดนะครับ นี่ครับ 0.1 ถึง 10 บาทนะครับต่อ 1 นัดนะครับ เราเข้าไปห้องนี้เลยครับ จูเนียร์ครับ เข้ามาก็จะเจอหน้าตรงนี้ครับ ซ้ายขวาอย่าลืมครับ อย่าเอาเมาส์ไปโดนหรือต้องการจะกดเรากดได้ครับ เราล็อกเป้าหมายได้นะครับ ให้เป็นสีแบบนี้ครับ เราไม่ล็อกครับวันนี้เราไม่ล็อกเราไปครับ ลองด้วยงบของเรานะ 500นะ500นะครับ
ยอดไปเลย ยอดไปเลย
นะ 500ครับ
เอาไว้
500ครับ500ครับ ไป600แล้วครับโหผมเพิ่งเข้ามาดูเพิ่งเหลือบมาเห็นนะไป600แล้ว
ยิงเข้าเป้า
โอ้ดีครับแล้วระเบิดอย่างนี้ก็ดีครับ ตายอย่างนี้ดีครับ ตายเข้าไปครับ ต้องตายอย่างนี้นะครับ ไป700นะครับ งบ500นะครับ ตอนนี้ นี่อะไรมาคาถา เอาไหมคาถา คาถาครับคาถา คาถาว่าไง วงล้อมาไปวงล้อก่อนครับ ผมเพิ่มไป2 บาทครับ
เจ้า คู่ควร
3 บาทครับ3 บาทมาครับ <laughs> ผมหายไปเยอะเลยนะสอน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 นะลูก โอ้โหคุณ90 93 27โอเคครับโอเคครับ โอเคครับโอเค อีกคาถาที่เป็นไง
เจ้าคู่ควร
ให้ดิให้ดิ hammer ค้อนนะ hammer ค้อน ไปเอาไป เท่าไหร่90 บาทครับ90 บาท โอเคมาอีกไหม
เจ้าคู่ควร
มาอีกไหม มาอีกครับ กระแทกเอาไป เร็ว
สายฟ้าจงลงมา
เท่าไหร่120ไปแล้วครับไปแล้วครับบอกไม่ถูกนะครับตอนนี้ไหนมีตัวช่วยอีกไหม ตัวช่วยมาครับ
ด้วยพลังแห่งอซัว
ตรงนี้ครับจะเป็นอย่างไร แตกไหมระเบิดไหมหยุดหยุด หยุดเจพ่อมังกร หยุด มา สอน สอนเพียง โอ้โหคูณ8ตอนนี้ก็ล้นหลามนะครับ240โอเค ได้อยู่ผมอยากได้แบบ คาถาไหมคาถาใคร
เจ้าคู่ควร
แฮมเมอร์ ของใครครับของใคร ของใครอ่ะ อ๋อของเขา อ๋อขึ้นของเขาตรงนู้นพอดีผมมัวจะมองคอน โอเคครับตัวช่วยเราหายไปหมดแล้วตอนนี้ ต้องยิงแล้วนะ โอ้ยตัวช่วยอย่างนี้แล้วก็เข้าท่าโอเคครับวันนี้ผมพอแล้วผมงบแค่นี้พอแล้วครับงบ500ผมได้มา400ก็เกินคาดนะครับพอค่าข้าวผมนะฮะ บอกตรงก็พอค่าข้าวผมแล้วไม่โลภมากนะครับ ฟังไว้เลยนะไม่โลภมากนะครับแต่มาทดสอบ กันได้ครับว่ามันบวกจริงครับ วันนี้กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ